ขอบคุณครับเอาละครับผมก็มาถึงเพลงสุดท้ายแล้วครับวันนี้นะฮะเป็นเพลงที่บอกว่า อยากจะขอฝากทุกคนไว้แล้วกันนะครับกับผลงานล่าสุดของกันเมื่อเช้านี้ใครดูข่าวบ้างครับ มีข่าวอะไรดังที่สุดตอนนี้ ผมไม่ได้พูดนะครับ มีทั้งข่าวการเมืองแล้วก็ข่าวเรื่องของวงการต่างๆก็เป็นเรื่องที่บางทีแล้วก็แบบ บางทีหลายๆคนอาจจะมีเรื่องเครียดอะไรมาแต่ผมมีข่าวดี ที่จะให้ทุกคนมีความสุขกับคอนเสิร์ตเดี่ยวของผม รู้กันหรือยังผมมีคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งที่2ในชีวิต มีแล้วไปดูหรือเปล่า 14-15 กันยายนนี้นะครับผมกับกันแมนโชว์ นะครับผมก็ จะมีขึ้นที่ Central World Life Arena ชั้น 8 นะครับผมใครที่อยากซื้อบัตรก็สามารถซื้อบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะแล้วก็ 13 ครับวันที่ 13 สิงหาคมนี้ครับผมหลังวันแม่1วันเนี่ยผมจะไปขายบัตรเองที่ตึกแกรมมี่ชั้น 4 ล็อบบี้ครับเวลา 4 โมงเย็นนะครับชั้น 1 ไม่ชั้น 4 ชั้น 1 เอาใหม่ชั้น 1 ชั้นล็อบบี้เวลา 4 โมงเย็นนะครับผมไปเจอกันได้นะครับผมอ่ะเพลงสุดท้ายวันนี้ครับเป็นเพลงที่ อยากจะขอโอกาสจากทุกคนนะครับใครที่มีคนที่ตัวเองรักอยู่แล้ว ขอโอกาสให้แค่ครึ่งใจ เดี๋ยวเข้าไปเติมเติมให้ แม้ว่าเขาจะทิ้งเธอไปหัวใจเธอมีแต่เขาร้องได้ด้วยอ่ะ รู้ว่ามันต้องใช้เวลาให้เธอลืม เรื่องเก่า ก็ไม่ได้เร่งรัดอะไรฉันรอเธอได้เสมอ เธอก็รู้ว่าฉันรักเธอและรอให้เรารักกัน ลืมไม่ได้แค่จำไว้ก็ได้ให้ใจเธอสบายก็พอ ลืมไม่ได้ก็ไม่อยากขอ ที่จะขอก็มีเรื่องเดียวอยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องไปสายใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจให้เธอ ฉันก็หวังลึกๆในใจว่าเธอจะเก็บไปคิด คงไม่เป็นแค่ฝันลอยลมสักวันหนึ่ง คงมีสิทธิ์ วันเวลาก็หมุนเวียนไปไม่นานก็วันพรุ่งนี้ อาจจะมีอะไรที่ดีที่รอให้เธอได้เจอ ลืมไม่ได้จะจำไว้ก็ได้ให้ใจเธอสบายก็พอ ลืมไม่ได้ก็ไม่อยากขอที่จะขอก็มีเรื่องเดียวอยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องไปแสงหัวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจให้เธอ ขอบคุณมากๆนะครับทุกคนนะครับผมก็วันนี้นะฮะได้มีโอกาสมาเยือนอยุธยาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมยังไงก็ถ้ามีเวลาอีกจะมาเยี่ยมเยียนกันอีกมาร้องเพลงให้ฟังอีกบ่อยๆเลยนะครับผมอยากให้มาหรือเปล่า ได้เลย มา ร้องกัน อยากขอแค่ครึ่งใจ กระหึ่มมาก ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วก็ แขนกระตุกมาก เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องไปแสงหัวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจอยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องไปแสงหัวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจให้ เธอ ครับ
นะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับกันนภัทรด้วยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นไงฮะหล่อไหมครับหล่อไหมครับ โอ้โหเสียงดีไหมครับ อย่างนั้นกรี๊ดดังๆทีหนึ่ง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> โอ้โห สุดยอดเลยวันนี้นะครับมามอบความสนุกให้กับแฟนเพลงแฟนคลับกันเต็มที่เลยต้องถามกันก่อนครับวันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ครับ
ครับผม รู้สึกดีใจมากครับแล้วก็ ขอบคุณทุกคนมากที่วันนี้มาถึงแม้ว่าฝนจะตกก็ตามแต่ว่าก็ยังให้กำลังใจกันถึงที่นี่ขอบคุณทุกคนมากๆนะคร
ครับ ตัอนแรกนึกว่าจะแฟนคลับจะหนีกลับหรือเปล่ายังตามมาครบถ้วนเลยจริงๆแล้วก็อย่างวันนี้ครับอย่างที่ได้เห็นนะครับว่ามีร้านค้านะครับหัตถกรรมไทยมาออกบูธกว่า400
บ ยังไม่หนีครับ น่ารักมากๆจริงๆ
ล้านเลยทีเดียวปกติการได้มีโอกาสมาเดินดูสินค้าในประเภทนี้บ้างไหม
ครับผม คือช่วงก่อนเนี่ยที่ผมอยู่สุพรรณเนี่ยก็จะมีงานหัตถกรรมอยู่แล้ว
ครับ
ก็จะมีโอกาสได้เดินดูสินค้าต่างๆบ้างแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยได้มีโอกาสเดิน ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆที่ให้ทุกคนได้มาพบปะสินค้าที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นงานฝีมือด้วย
ครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นยังมีสิทธิ์ลุ้นในส่วนของการที่มาร่วมจับรางวัลอีกด้วย
ถูกต้องครับ
คือความพิเศษมากๆเลยแล้วเมื่อสักครู่นี้เห็นการบอกว่าจะมีคอนเสิร์ตใหญ่
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
แล้วมีผลงานอะไรไหมที่แบบว่าอยากจะให้แฟนเพลงแฟนคลับที่ติดตามกันในตอนต่อไป
ครับก็อันดับแรกขอฝากซิงเกิลก่อนครับกับเพลงครึ่งใจครับเมื่อสักครู่นี้นะครับใครชื่นชอบก็สามารถดาวน์โหลดได้ครับดอกจัน1 2 3 2 3 1 0นะครับหรือว่า iTunes Store ก็ได้แล้วก็ฝากคอนเสิร์ตเดี่ยวครับ กันแมนโชว์คอนเสิร์ตครับ 14-15 กันยายนนี้นะครับที่ Central World Life Arena ชั้น 8 ครับแล้วก็ 16 สิงหาคมนี้ก็ขายบัตรนะครับผมที่ Thai Ticket Major ทุกสาขา
โอ้โหเชื่อได้ว่าแฟนคลับที่ไปกันตั้งแต่วันที่
ครับ
16 กันแน่นอนจองบัตรกันแน่นอนเลยนะครับและเดี๋ยวตอนนี้ครับด้านนอกครับกัน
ใช่ครับ ครับ
ยังมีการแสดงแสงสีเสียงอลังการงานตามากๆใช่เพราะว่าด้านนอกนี่ฝนจะตกแล้วเพราะฉะนั้น
กลับมาแล้ว ครับผม ผมจะตกแล้ว
ใครอยากชมเดี๋ยวตามกันไปชมด้านนอกเดี๋ยวกันจะไปต่อเอาละครับแต่ว่าตอนนี้ขอเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดดังๆให้กับกันนภัส
ได้เลยครับ
ขอบคุณกันด้วยนะครับโอ้โห เอาละฮะตอน